นี่นะครับ เอ็นแก้ว4ไม้ แล้วก็หมูพริกไทยดำนะครับผม4ไม้เอ็นหมูครับผม4ไม้ครับ นอกนั้นก็จะเป็นไก่กับหมูนะครับผมเอามาอย่างละ2แล้วกันสวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม2นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปกินลูกชิ้นร้านหนึ่งบอกว่าเคยกินละครั้งแรกแล้วอร่อยติดใจมากนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราพามาเลยถึงละตอนนี้เราอยู่หน้าท็อปนะครับผม นะเดี๋ยวเราให้ดูนะครับผม เนี่ยครับผม ชื่อร้านนะครับผม อยู่หน้าร้านขนมปังบีทอล์กนะครับผม แล้วก็ราคาไม่แรงด้วย ไม้ละ10 บาทนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ เอ็นแก้ว4ไม้ แล้วก็หมูพริกไทยดำนะครับผม4ไม้เอ็นหมูครับผม4ไม้ครับ นอกนั้นก็จะเป็นไก่กับหมูนะครับผมเอามาอย่างละ2แล้วกันทั้งหมด160 บาทนะครับผมได้ทั้งหมดก็ประมาณ16ไม้ลูกชิ้นร้านเนี่ยคืออร่อยสุดละถ้าไปกินในห้างนะครับได้มาแล้วครับผม160 บาทก็ได้ประมาณ16ไม้นะครับผม เนี่ยไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันดีกว่าไปเนี่ยเดี๋ยวเรามากินกันก่อนนะครับเริ่มจากหมู
ขอเชิญท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน5ชฎา9394 ขึ้นมาของทางด่วนค่ะ
เปรี้ยวหวาน นี่น่าจะเป็น
ขอเชิญท่านเจ้า394 5ขอไข่ดชดา 9394 ขึ้นมาของทางด่วนค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยตัวไก่จะเนียนมาก
Attention please attention for the
เรามาลองดูเอ็นกันดีกว่า นี่เอ็นหนึบมากกรุบด้วย กรุบเลยอ่ะ เอ็นหมูเอ็นไก่ เอ็นแก้วพริกไทยดำรวมอยู่ในหมดนี้หมดเลย จะบอกว่าร้านเนี้ยคืออร่อยนะ ถ้าใครอยู่แถวบางขุนเทียนพระราม2เนี่ยโซนเซ็นทรัลเนี่ย มาลอง ร้านลูกชิ้นนะอยู่ตรง หน้าห้างท็อปนะครับผม ตรงใกล้ๆหน้าร้านของ บีทอล์กขนมปัง มาได้ แล้วไม่แพงด้วย ไม้ละ10 บาท เป็นลูกชิ้นที่อยู่ในห้างที่รู้สึกว่ากินแล้วว้าวสุดละ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม